อาราธนาพานเอกพานครูนะครับวันนี้เป็นพานวันเกิดของลูกชายนะ เจ้าภาพคือเด็กชายปัญญาโชติสุวรรณศรีว่าที่ธรรมปัญญามาสเตอร์รุ่นต่อไปแล้วก็ร่วมบูชาพานมาโดยเจ้าภาพบุญทั้งหลายแล้วก็คุณน้าหนูแหม่มนะ ร่วมบูชาพานมาแล้วก็ปัจจัยจากญาติธรรมทั้งหลายที่ให้ของขวัญวันเกิดหลานนำมารังสรรค์เป็นพานจาก คุณแม่คุณลอยบอกมาครับ <laughs> โอเคโอเค ก็ไม่มีอะไรมากแต่อยากให้มาครับ <laughs> มาเปิดแล้วก็ต้องมาฉลองนะ คุณดีแซบบอกปิติมากๆผมก็ปิติเช่นกันนะผมเห็นชื่อท่านอ่ะ เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยนะแต่ว่าพอมาเจอกันแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องบุญกุศลเนาะ คุณทั้งหลายครับอันนี้เป็น พานเอกพานครูในคืนนี้นะเป็นพานที่คุณแม่รังสรรค์เพื่อลูกชายนะสวยงาม ทุกมิตินะแล้วก็ประกอบด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราได้มาแต่แดนพุทธภูมินะครับ ก็ เราสวดมนต์เจริญภาวนาพร้อมกันวันนี้บุญใหญ่มากครับ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรวมกาย วาจาใจให้เป็นหนึ่ง เกิดเป็นศูนย์รวมแห่งพลังงานอันบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กำเนิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้เติมเต็มชีวิตด้วยปัญญาได้สร้างชีวิตให้มีค่าด้วยธรรม และได้ประกอบบุญกุศล อันประกอบด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาบังเกิดเป็นศีลสมาธิและปัญญา จำนวนจะนับจับประมาณไม่ได้ ในทุกภพทุกชาติจนถึงภพชาติปัจจุบันนี้ รวมไปถึงในบุญข้างหน้าที่จะได้ทำต่อไป ขอบุญกุศลทั้งหลาย ประสิทธิรวมเป็นหนึ่ง ให้เกิดเป็นความนอบน้อมบูชาในพระรัตนตรัยด้วยเถิดพุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริ6ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่ง ประสิทธิเป็นมหาบารมีธรรมข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมในมหาพุทธานุภาพมหาธรรมานุภาพมหาสังฆานุภาพและน้อมอาราธนากระแส แห่งพระไตรรัตนญาณทั้งหลายนั้นปรากฏเกิดผสานรวมด้วยกระแสบุญกุศลอันข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรมาดีแล้วในกาลอดีตในกาลปัจจุบันในกาลอนาคตด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนา ด้วยจิตอันบริสุทธิ์และด้วยสัจจะบารมีอันปรากฏ ผสานรวมเป็นมหาโพธิญาณบารมีด้วยกระแสบุญนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนิมนต์อาราธนาสมเด็จพระปฐมบรมมหาพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธสิกขีทศพลญาณที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมต้นแห่งพระนิพพานทั้งปวงโปรดเมตตาประสิทธิเหนือเศียรเกล้าเป็นประธานใหญ่เป็นประธานบุญเป็นประธานมงคลขอน้อมอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอนันตจักรวาลประสิทธิเป็นประธานบุญสัมพันธ์นิรมิตรวมลงให้เกิดเป็นวิมานทิพย์วิมานทองวิมานแก้ววิมานธรรมครอบเหนือเศียรเกล้ากายใจจิตวิญญาณข้าพเจ้า บัดนี้เป็นกาลเวลาแห่งการมงคล ข้าพเจ้าขอน้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนา ท่านทั้งหลายน้อมจิตบูชาพระรัตนตรัยครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบครับ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบครับ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ด้วยความตั้งใจมั่น ด้วยศรัทธา ด้วยศีล ด้วยวิริยะ ด้วยจาคะ และด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ เกิดเป็นบุญกุศลที่นำส่งให้ข้าพเจ้า เป็นมนุษย์อันบริบูรณ์พร้อม ข้าพเจ้าขอยกระดับความเป็นมนุษย์ จากปุถุชนคนธรรมดา เป็นมนุษย์ผู้มีศีลมีธรรม ข้าพเจ้าขอน้อมจิตสมาทานศีล Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียนชีวิตทั้งปวง ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการลักทรัพย์ การลักขโมย การคดโกงทั้งปวง ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกาม และการหมกมุ่นในกามทั้งปวง ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนา เป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบ พูดเท็จ พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด พูดไม่เป็นจริง พูดยุยงให้เขาแตกแยกทั้งปวง ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนา เป็นเครื่องเว้นจากการเสพสุราและยาเสพติด อันเป็นต้นทางแห่งความประมาททั้งปวง ข้าพเจ้าจึงทรงไว้ด้วยวิสุทธิเบญจศีล ครั้นเมื่อข้าพเจ้ารักษาศีล ศีลจึงรักษาข้าพเจ้าเป็นอัศจรรย์ ด้วยอำนาจแห่งบุญนั้นจงปรากฏเกิดในกาย ในวาจา ในจิตข้าพเจ้า ให้สว่างไสวบริสุทธิ์เป็นแสงบุญที่แผ่ไปในไตรโลกธาตุ ขออัญเชิญทวยเทพพรหมเทวาทั้งหลาย สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัว เทวดาประจำบ้าน เทวดาประจำกิจการ เทวดาประจำยานพาหนะ เทวดาที่มีบุญสัมพันธ์ เทพพรหมเทวาทั้งหลาย จักรพรรดิกายสิทธิ์แห่งธรรมผ้าขาวทั้งปวง จงมาอนุโมทนาในบุญกุศลอันข้าพเจ้าตั้งจิตประกอบบุญด้วยกันพร้อมกันทั้งสิ้นเทอญ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจด้วยกำลังบุญกุศลด้วยพานเอกพานครูเบื้องหน้าด้วยมหามาลาการขอน้อมนิรมิตด้วยกำลังบุญกุศลให้กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ธูปทิพย์เทียนทิพย์ผ่านบายศรีทิพย์เครื่องบูชาทิพย์อันเป็นเลิศยกด้วยจิตสว่างมาเจิดบูชาคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ขอน้อมบูชาคุณของพระธรรมเจ้าทั้งหลายธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ขอน้อมบูชาคุณของพระสังฆเจ้าทั้งหลายสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีสามสิ่งนี้คือที่พึ่งอันสูงสุดเป็นดวงแก้วสามประการแห่งชีวิตข้าพเจ้าขอความสะอาดความสว่างความสงบจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยมงกุฎพุทธเจ้าคาถานั้นเทินอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิตะโจพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูกตรีเพชรคงคง อิสวาสุสวาสุอิสุสวาอิพุทธปิติพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิด้วยอำนาจบุญและกุศลบารมีอันข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญมาดีแล้ว จงน้อมแผ่เป็นกระแสบุญให้ข้าพเจ้านี้เป็นผู้มีสุขปราศจากทุกข์ปราศจากเวรเหตุเพศภัยภัยเบียดเบียนใดๆขอข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้รักษากายวาจาใจให้รอดพ้นจากเหตุทุกภัยทั้งสิ้นด้วยอำนาจบุญนั้นเถิดครั้นเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นสุขแล้วขอความสุขทั้งหลายจงปรากฏเกิดแก่โลกธาตุไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไขแผ่เป็นกระแสบุญไปอย่างไม่เจาะจงจงปรากฏเกิดแก่ภพภูมิทั้งหลายจงปรากฏเกิดแก่ดวงจิตทั้งหลายจงปรากฏเกิดแก่กายสังขารทั้งหลายและแผ่ไปอย่างเจาะจงจงปรากฏเกิดแก่ ชายทั้งหลายหญิงทั้งหลายพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ไม่ใช่พระอริยเจ้าทั้งหลายและสัตว์วินิปาติกะทั้งหลายผู้มีปานะทั้งหลายภูตทั้งหลาย จงได้รับอำนาจแห่งบุญกุศลของข้าพเจ้าและเกิดความเป็นมิตรด้วยดวงจิตดวงธรรมขอพลานุภาพแห่งบุญกุศลอันน้อมนำให้จิตข้าพเจ้าสว่างล้ำด้วยพลานุภาพแห่งบุญทุกประการเทินอีทางปุญญาพลังอีทางปุญญาพลังอีทางปุญญาพลัง เมตตาคุณนางอรหังเมตตาบุญนี้จงแผ่ไปในจักรวาลเมตตาคุณนางอรหังเมตตาบุญนี้จงแผ่ไปในไตรโลกธาตุเมตตาคุณนางอรหังเมตตาบุญนี้จงแผ่ไปใน31ภพภูมิข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนาพระฉัพพรรณรังสีพระรัศมี6ประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสิทธิรวมลงด้วยกระแสบุญของข้าพเจ้าโปรดเมตตาแผ่ไปให้ไพศาลให้ถึงทุกดวงจิตดวงวิญญาณกายสังขารทุกภพทุกภูมินั้นด้วยอำนาจแห่งพระฉัพพรรณรังสีอันไม่มีประมาณนั้นเทินพุทธังอนันตังธัมมังจักวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุบัดนี้ดวงจิตของเราแผ่บุญกุศลเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านใดปรารถนาจะแผ่สู่ใครเป็นการเฉพาะเจาะจงจงเอ่ยนามของผู้คนผู้นั้นจะมีชีวิตอยู่ก็ดี จะล่วงลับดับขันไปแล้วก็ดี ขอพลังแห่งบุญกุศลนี้นำส่งด้วยอำนาจแห่งเจตนา และอานุภาพแห่งจิตตานุภาพทุกประการด้วยอำนาจแห่งบุญญาฤทธิ์นั้นเถิดน้อมแผ่เลยครับ บัดนี้ด้วยเจตนานั้นเราได้แผ่บุญกุศลไปเรียบร้อยเนาะเราจะตั้งจิตพร้อมกันนะครับ ด้วยบุญใดอันปวงข้าพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญมาดีแล้วใต้พระบรมโพธิสมภารขอน้อมถวายบุญกุศลเป็นพระราชกุศล ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อีกทั้งถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายขอน้อมถวายบุญแก่องค์พระสยามเทวาธิราชองค์พระสยามรัฐิกเทพเทวดาที่รักษาขอบเขตขันธสีมาชายแดนประเทศไทยเทวดาที่รักษาซึ่งพระหลักเมือง พระซื่อเมืองพระทรงเมืองพระการใจศรีเจ้าพ่อเจตภพเจ้าพ่อหอกองขอแผ่บุญกุศลทั้งหลายไปในไตรโลกธาตุแผ่สู่แม่ธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ แผ่ไปสู่อากาศธาตุและวิญญาณธาตุในจักรวาลผู้ดูแลรักษากองบุญกองกุศลของข้าพเจ้าผู้มีบุญสัมพันธ์กัลยาณมิตรทั้งหลาย ผู้ใดที่จะมาพบกันด้วยอำนาจบุญกุศลขออำนาจบุญนั้นจงเชื่อมโยงให้มาเป็นกัลยาณมิตรกับข้าพเจ้าผู้ใดที่รวมกันในการ สร้างบุญเหนือเศียรเกล้าในการต่ออายุพระศาสนาจงได้มีโอกาสพบผ่านกันสร้างเป็นบุญกุศลจงทุกประการนั้นเถิดขอบุญทั้งหลาย จงปรากฏเกิดรวมตัวเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่ง ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีดวงตาเห็นธรรมธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุข้าพเจ้าขอรู้ขอเห็นขอเป็นขอบปฏิบัติขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการนับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุนะครับ และในช่วงท้ายนะครับ เป็นบุญกุศลที่ เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชายนะครับเด็กชายปัญญาโชติสุวรรณศรีเป็นตัวแทนของครอบครัวธรรมปัญญาในรุ่นต่อๆไป เป็น12ปีแรกของชีวิตเป็นนักษัตรครบ1รอบแรกของชีวิต ก็ขอให้พรใดที่ พ่อได้เพียรสร้างไว้ที่แม่ได้เพียรสร้างไว้ที่ครอบครัวเราได้เพียรสร้างไว้และสายบุญธรรมปัญญาได้เพียรสร้างไว้รวมถึงบุญที่ เด็กชายปัญญาโชติได้กระทำด้วยตัวเองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดีรวมตัวเป็นพรดีในวันเกิดเป็นพรประเสริฐในวันเกิดมาสร้างบารมีให้มั่นคงสถิตสถาพรในเส้นทางแห่งความดีและสร้างบารมีด้วยตนจนพ้นทุกข์ได้ด้วยตนเองอนุโมทนาสาธุการสุขสันต์วันดีสุขศรีวันเกิดสุขสันต์วันประเสริฐที่ได้เกิดมาสร้างบุญบารมีน้อมนำส่งบุญนี้สู่ลูกชายนะครับเด็กชายปัญญาโชติสุวรรณศรีและ ขอให้พรใดที่ดีจงปรากฏเกิดมีแก่คุณทั้งหลาย ไม่ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ที่ใดก็ตาม หรือล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วก็ตาม จะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ขอบุญแห่งธรรมปัญญาที่ข้าพเจ้าได้ออกอากาศมา 1708 ราตรี นำส่งสู่คุณด้วยความดีอันไม่มีประมาณนั้นเทอญ สาธุ สาธุ สาธุครับ